สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวห้องพักที่พูแมนนะคะ วันนี้เราจองเป็นห้องสวีทนะคะ สองห้องนอนนะคะ แล้วก็มีห้องนั่งเล่นนะคะ เดี๋ยวจะพาชมนะคะ เปิดเข้ามาก็จะเจอห้องน้ำก่อนนะคะ ห้องน้ำนะคะ มีเป็นอ่างนะคะ แล้วก็มีฝักบัว อันนี้จะเป็นที่ใส่เสื้อผ้านะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นห้องนอนใหญ่นะคะ master อันนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ ห้องนั่งเล่นแล้วก็จะเป็นอีกห้องนอนหนึ่งนะคะ
เปิดแล้วนี่
นี่นะคะ
นี่นอนบนเตียงนี่มานี่
เดี๋ยวพาไปดูวิวนะคะ วิวจะประมาณไหน อ่า เห็นทะเลนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างนอกนะคะ โอ้ วิวทะเลนะคะ อ่า ข้างล่างก็จะเป็นของพูแมนเหมือนกัน แต่จะเป็นแบบวิลล่านะคะ ที่แบบเป็น pool access นะคะ อันนี้วิวนะคะ วันนี้นะคะเราก็ได้มาเช็คอินที่พูแมนนะคะ อ่า เราก็มีเป็น welcome drink ของสมาชิกนะคะ ซึ่งเขาก็จะให้เป็นบัตรมา แล้วก็มาแลก welcome drink ที่ Beach Club นะคะ ซึ่งอันนี้คือเป็นเมนูค็อกเทลที่เราสามารถเลือกได้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกมีแอลกอฮอล์นะคะ ก็จะมีไม่มีแอลกอฮอล์คือม็อกเทลนะคะ สามารถเลือกได้ตามชอบเลย แล้วก็จะเป็นบรรยากาศริมหาดนะคะ เปิดตั้งแต่เช้าจนถึงสี่ทุ่มนะคะ อันนี้คือมุมเป็นแบบมุมสุดฮิตที่มาพูแมนต้องถ่ายรูปนะคะ แล้วก็มี bean bag ให้นั่งริมหาดนะคะ นี่ก็จะเป็นส่วนของบาร์นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวห้องอาหารเช้านะคะ อ่า Sunset Lounge นะคะ ซึ่งจะเป็นห้องอาหารสำหรับสมาชิกนะคะ จะอยู่ชั้นบนนะคะ นี่เราจะเข้ามาข้างหน้าก็จะเป็น Egg Station นะคะ ก็จะมีเมนูหลายแบบ มีกาแฟ จะมีลายอะไร มีก๋วยเตี๋ยวนะคะ อืมแล้วก็มีซาลาเปา อันนี้ก็จะเป็น พวกซีเรียลต่างๆ ผลไม้ น้ำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกซูชิ สลัดชีส pastry ต่างๆนะคะ
เอ๊ะไอ้
อ่าอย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 ่าแล้วนะ
กดหน่อยกดหน่อยกด เนี่ยรูปเนี้ยสวย
no
เดี๋ยวไปอ่ะเอา
นะคะ เออเหรอคะลูกคะ
เหรอ
อย่างนั้นเหรอคะ
เอากดรูปยิ้มยิ้มหน่อยยิ้มอ่ะยิ้มยิ้มยิ้มหน่อยแล้วยิ้มหน่อยแล้ว
no เออ เหรอคะ เออลูกนะ
อ่า
นะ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 สบายไหมคะวันนี้ no เออ เออ
จ้า ตื่นเต้นเหรอคะ จะไปเดินเหยียบทะเลครั้งแรก ครั้งแรกของลิสาเลยนะลูก อื
อืม
มเหรอคะอู้อาจ้า จ้า